โอ้ ติดแงกเลย เข้าโลเลยครับ เข้าโฟโลเลย อ่า ต้องเข้าโลสี่โลครับ ถึงจะเอาอยู่กับรถนี้อารอ อืมอร่อยครับ ข้าวโพดอบเนย เอาไง ดีฝนตก ดินมันก็เลย เละๆ <coughs> เราก็คิดว่าดินแข็ง ลงไปปุ๊บเละเทะเลย แล้วติด ต้องเอาจี๊ปไปลาก กิวๆ อืม ขากลับเห็นน้องเขา ขายข้าวโพดอบเนยอยู่ริมทางเราอยากกินกลิ่นเนยมันหอม ก็เลยแวะซื้อ อุดหนุน ชาวบ้าน อืมหมดแล้ว ขอบคุณที่ติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe ข้างล่างได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ